พายุเข้านะครับเพื่อนฝนตกหนักเลยเพื่อนดูนะครับเดี๋ยวพี่คิมเดี๋ยวจะไปนู่นนะครับเพื่อนนู่นๆนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ตอนนี้นะครับพี่คิมก็เจอนะครับเนี่ย แม้ว่าฝนจะตกหนักมากนะครับนี่คือวิธีการ เอาตัวรอดใน นะครับวันนี้นะครับพี่คิมก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับเพื่อนๆเข้ามาในป่าวันนี้นะครับ พายุเข้านะครับเพื่อนฝนตกหนักเลยเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวพี่คิมเดี๋ยวจะไปนู่นนะครับเพื่อนนู่นๆนะครับเพื่อนๆพี่คิมจะไปที่เขาเห็นนั้นนะครับเพื่อน แต่วันนี้พี่คิมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่คิมจะไปหาที่พักเร็วๆสร้างที่พักเร็วๆนะครับวันนี้พายุเข้านะครับวันนี้พายุแรงมากฝนถล่มหนักมากนะครับเพื่อนต้องไปให้เร็วที่สุดไปเลยนะครับเพื่อนแล้วก็ใครชอบนะครับติดตามพี่คิมด้วยนะครับเพื่อน เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่คิมก็ต้องหาทำเลนะครับเพื่อสร้างที่พักกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราดูบรรยากาศนะครับเพื่อน หนักมากๆนะครับเพื่อน นะครับเดี๋ยวพี่คิมต้องไปหาที่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ฝนตกหนักๆนะครับพี่คิมหนาวนะครับ ไฟก็ช่วยไม่ได้นะครับเพื่อนยิ่งเฉพาะฝนตกนะครับเพื่อน การหาไม้นะครับเพื่อจะจุดไฟเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวพี่คิม ไปกันไปหาสร้างที่พักกันเลย หนาวแล้วนะครับ ไปกันเลยเพื่อนๆไป คิมน่าจะเจอที่นะครับที่สามารถพี่คิมทำสถานที่พักได้นะครับเพราะว่าพี่คิมตอนนี้ต้องทำด่วนมากนะครับเพื่อนอาจจะทำที่นี่นะครับเพื่อนเพราะว่าหนึ่งมันใกล้ไม้ไผ่ด้วยนะครับเพื่อนพี่คิมจะได้เอาไม้ไผ่นะครับเพื่อมากองไฟให้กับพี่คิมนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวพี่คิมไปปลูกเปสร้างที่พักดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเสื้อเปียกหมดนะครับหนาวนะครับเพื่อน เมื่อกี้นะครับมันหักนะครับเพื่อนๆพี่คิมต้องเอาไม้ไผ่มานะครับเพราะว่าตอนนี้พี่คิมเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่คิมเปียกนะครับมันจะหนาวนะครับเพื่อน
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับที่พักของพี่คิมได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่คิมก็จะผูกเปนะครับแล้วก็พี่คิมจะไปหาไม้ไผ่ก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อว่าถ้าฝนตกกันหนักมานะครับเดี๋ยวไม้ไผ่จะเปียกเนี่ยก็คือเปียกมากนะครับพี่คิมก็ทำอะไรยากนะครับเพื่อน เพื่อนครับดูครับตอนนี้นะครับที่พักของพี่คิมตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่คิมก็จะน่าจะผูกเปที่นี่นะครับเพื่อนแล้วก็จุดๆนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะอยู่นะครับเพื่อนๆ พี่คิมก็สามารถนอนที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่คิมก็ไปหา สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ไม้ฟืนนะครับถ้าพี่คิมหนาวนะครับเพราะว่า มันก็ทำอะไรยากนะครับเดี๋ยวไปหาไม้ฟืนกันดีกว่า เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับพี่คิมก็เจอนะครับเนี่ย แม้ว่าฝนจะตกหนักมากนะครับนี่คือวิธีการ เอาตัวรอดในป่านะครับเพื่อนแม้ว่าฝนตกจะตกมากนะครับเพื่อนแต่เราต้องไปหาไม้ไผ่ที่ยืนตรงนะครับเพื่อน ที่ยืนตรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปียกมากนะครับแต่ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับไม้ไผ่เนี่ยมันจะเปียกนะครับเพราะว่ามันโดนฝนนะครับถ้ายืนตรงเนี่ยไม่ค่อยเปียกนะครับเพื่อนเนี่ยนี่ตัวอย่างนะครับเพื่อนเนี่ย เพื่อนมาดูใกล้ๆ นะครับขนาดฝนตกขนาดนี้นะครับเพื่อนยังไม่เปียกเลยครับนี่นี่ ยังเอาได้นะครับเพื่อนนี่ นี่เห็นไหมครับเพื่อน เอาเลย ครับเพื่อน แห้งสนิทเลยนะครับเพื่อน ได้แล้วนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยให้เป็น ตัวเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับพี่คิมก็จะจุดไฟในนี้นะครับเพื่อนๆนี่นี่ พี่คิมพยายามทำร่องนะครับเพื่อจะได้จุดไฟในนี้กันนะครับ ก็ก็คือว่าเราจะจุดไฟที่พื้นตอนนี้พื้นมันเปียกนะครับเพื่อนเราต้องจุดไฟข้างในนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เราเอาไม้ไผ่นะครับที่เราเผาไว้เนี่ยก็คือสร้อยให้เล็กๆนะครับเพื่อให้มันติดเป็นชนวนก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าติดปั๊บเราก็ใส่ เห็นที่พี่คิมนะครับเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆมา นี่เพื่อนๆทำให้เล็กๆนะครับเพื่อนๆจะได้ติดง่าย วิธีง่ายนะครับในการจุดไฟนะครับเพื่อนต้องผ่านี่ยัง ในรถนะครับเวลาช่วงฝนตกนะครับเพื่อน นะครับดูนะครับจะติดเร็วนะครับเพื่อน
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.
ตอนนี้พี่คิมก็พานี่มานะครับเพื่อนๆ พาข้าวเหนียวมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่คิมก็จะย่างนะครับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็พี่คิมจะจะใส่น้ำตาลนะครับเพื่อนแล้วจะดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเรามากินกับกาแฟร้อนๆนะครับเพื่อน พี่คิมจะใส่น้ำตาลนะครับเพื่อ เราย่างนะครับมันจะได้อร่อยนะครับ กินร้อนๆนะครับเพื่อนๆกินร้อนๆกับกาแฟร้อนๆนะครับอยู่ในป่านะครับเพื่อนๆว้าวใส่น้ำตาลกันนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อน ย่างไว้อือหือนะครับเพื่อน เดี๋ยวพี่คิมจะใส่น้ำตาลนะครับเพื่อนนี่ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอกินกัน ตอนนี้ข้าวเหนียวกาแฟของพี่คิมเรียบร้อยนะครับน่าจะอยู่ได้พรุ่งนี้เช้านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆนะครับห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ ฝนตกหนักมากนะครับพี่คิมคืนนี้นะครับอาจจะหนาวนะครับแต่ว่าพี่คิมก็ใส่เสื้อหนานะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้พี่คิมสร้างที่พักเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม้ไผ่ พี่คิมก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับไม้ฟืนสำหรับคืนนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามากิน กาแฟกับ อ่านี่ข้าวเหนียวนะครับก็ย่างร้อนๆนะครับเพื่อนๆน่าจะอร่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนช่วงหน้าฝนอย่างนี้น่าจะอร่อย อืม อร่อยมากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะครับเพราะว่าข้าวเหนียว เราไปใส่น้ำตาลนิดหนึ่งมันจะหวานนะครับเพื่อนแล้วก็เรามาย่างนะครับ แล้วก็มันรู้สึกว่าร้อนแล้วเรากินนะครับบรรยากาศหนาวๆนะครับมัน มันได้ ได้ฟีลมากๆนะครับลองไปทำดูนะครับเพื่อน พี่คิมก็กิน ข้าวเหนียวเสร็จนะครับพี่คิมก็จะนอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนแต่พี่คิมบอกก่อนว่ากลางคืนเนี่ยพี่คิมจะไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆ จะไม่เห็นไฟแล้วก็จะไม่เห็นควันนะครับนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพี่คิมจะอยู่ ในป่า เงียบนะครับเพราะว่า ตามที่พี่คิมบอกข้างต้นนะครับเพื่อนโอเคนะครับ นี้ก็เวลานะครับก็ประมาณนะครับก็ หนึ่งทุ่ม กว่าๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับอาจจะมีแสงนะครับ วุบวิบวุบวิบนะครับนิดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยถ้าอยู่กลางป่าเนี่ยที่มืดนะครับเราจะเห็นความสว่าง นะครับก็ประมาณสองทุ่มเนี่ยอาจจะจะไม่เห็นนะครับถ้าหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ย อาจจะเห็นอยู่นะครับเพราะว่าสาย แสงไฟนะครับยังมีอยู่นะครับเพื่อน ตอนนี้พี่คิมยังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนก็หยุดตกนะครับเพื่อนๆแต่ไม่แน่ว่าแต่เดี๋ยวเนี่ยฝนจะตกอีกหรือเปล่าพี่คิมไม่แน่ใจ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่คิมก็ขอ นอนที่นี่นะครับก็บ๊ายบายกับพวกเรานะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครชอบแนวพี่คิมนะครับอยู่ในป่านอนในป่านะครับฝากติดตามพี่คิมด้วยนะครับเพื่อนโอเคนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นพี่คิมนะครับแต่อาจจะเห็นแววๆนิดนึงก็ยังดีนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วก็เจอวันหน้านะครับ
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.